เรามีผู้ที่ตกเกณฑ์ EPMAP นะครับ EPMAP ก็จะมีข้อมูลมาจากหลายด่าน ปรากฏว่ามิติแรกคือมิติด้านสุขภาพนะครับ เทศบาลนี่มีผู้ตกเกณฑ์ด้านสุขภาพนี่14 ราย นะครับ
ในส่วนของทีมปฏิบัติการประจำตำบลนะคะ ก็จะเพิ่มเติมในส่วนของข้อมูลตรงนี้เข้ามาเพื่อที่จะให้เป็นฐานข้อมูลที่ชัดเจนในการชี้เป้าในการพัฒนานะคะ ตามโครงการนี้นะคะ
จังหวัดนครราชสีมาพุ่งเป้าขจัดความยากจนทั้ง 5 มิติ โดยการบูรณาการหน่วยงานทุกภาคส่วน เพื่อหาทางออกในการช่วยเหลือ โดยมีทีมปฏิบัติการตำบล รวบรวมข้อมูลครัวเรือนเป้าหมาย เสนอศจพอ เพื่อจำแนกครัวเรือนแบ่งเป็น 2 ประเภท ได้แก่ครัวเรือนที่พัฒนาได้ และครัวเรือนสงเคราะห์
สำหรับจังหวัดนครราชสีมาในการดำเนินการแก้ไขปัญหาความยากจนตามนโยบายของทางรัฐบาล เรามีหลักการที่สำคัญคือเรื่องของ3ชัดนะฮะ อันที่1ก็คือข้อมูลที่ชัดเจนครัวเรือนที่ยากจนอยู่ที่ไหนอย่างไร วันที่2ก็คือเรื่องขององค์กรชัด จะมีองค์กรอะไรที่รับผิดชอบบ้าง แล้วประเด็นที่3คือจะต้องมีความชัดเจนในเรื่องของภารกิจและเวลา ส่วนในการวิเคราะห์ครัวเรือนยากจนนั้นเราก็ใช้หลัก4ทอไม่ว่าจะเป็นตรวจสอบเรื่องทัศนคติ เรื่องทักษะ เรื่องทรัพยากร แล้วก็เรื่องของหาทางออกร่วมกัน เรื่องการแก้ไขปัญหานี้เราตั้งใจจะให้จบที่ในระดับอำเภอ เพราะฉะนั้นทีมที่ลงไปในระดับครัวเรือนต่างๆเนี่ยจะต้องเข้ามาที่ศจพ.อำเภอในการที่จะกำหนดแนวทางแก้ไขปัญหาให้จบไป โดยมีทีมของจังหวัดเข้าไปสนับสนุนนะเราต้องแยกเรื่องของข้อมูลให้ชัดเจนว่าปัญหาต่างๆที่เป็นเรื่องของความยากจนเนี่ย มีปัญหาประเภทอะไรบ้าง เป็นปัญหาประเภทต้องการรับการสงเคราะห์หรือเป็นปัญหาที่พัฒนาได้ เราระดมหลายภาคส่วนเข้ามาช่วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทางมูลนิธิทางชมรมสมาคมต่างๆ เหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาเข้ามาดำเนินการ เรียกว่าหมุนเวียนกันช่วยเหลือ มันจะทำให้ไม่เกิดความซ้ำซ้อน และจะทำให้การแก้ปัญหาเนี่ยสามารถดำเนินการได้อย่างเป็นระยะยาวต่อไป
วันนี้นะคะก็จะเป็นทีมพี่เลี้ยงนะคะที่มาร่วมประชุมในวันนี้นะคะการดำเนินโครงการนะคะ ตาม โครงการนะทั้งหมด 5 กลุ่มด้วยกัน จะมีด้านมิติด้านสุขภาพนะคะ 23 ครัวเรือน มิติด้านการศึกษา 1 ครัวเรือน แล้วก็มิติด้านรายได้ 10 ครัวเรือน
อำเภอสีคิ้วเนี่ยมันมีปัญหาที่ต้องแก้ไขเลย801 ครัวเรือนพอเราได้เข้าข้อมูลมาเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็ลงมาช่วยเหลือทุกภาคส่วนเอกชนหน่วยงานของรัฐนี่จะบูรณาการร่วมกันสาธารณสุขคุณทำอะไรเกษตรทำอะไรปศุสัตว์ทำอะไรคือเราต้องแยกกันนะให้ออกแล้วก็มาร่วมกันเอาปัญหานี้ต้องใช้ใครมั่งปัญหาอีกปัญหาต้องใช้ใครมั่งอะไรทำนองนี้เดี๋ยวยายทองคำเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องสงเคราะห์เพราะว่าแกอายุมากแล้วไม่สามารถทำอะไรได้แล้วภาคเอกชนเขาช่วยกันเดือนละ 2,000 แล้วบ้านช่องนี้ก็พมจ.
กาชาดเขาก็รวมมาช่วยกันคือทุกครัวเรือนที่มันเกิดปัญหาทุกปัญหาต้องได้รับการแก้ไข
จากโครงการที่ผู้ว่าเข้ามาดูกัน แล้วก็ได้ร่วมมือกับส่วนราชการต่างๆนะหลายภาคส่วนที่เข้ามาช่วยกันอย่างนี้ เพื่อจะช่วยผู้ประสบปัญหาผู้ยากไร้ผู้ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ในพื้นที่อำเภอสีคิ้วที่เป็นการลักษณะให้เป็นเงินที่ว่าประจำเดือนเลยนะคะ มี3ครัวเรือนก็คือของยาย 2,000 บาท ของคนพิการผู้ชายเดือนละ 3,000 บาท แล้วก็ครอบครัวที่เป็นคนโคราช แต่ไปรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาเดือนละ 5,000 บาท ถ้าพี่ช่วยเหลืออะไรได้พี่ก็ช่วย พี่คิดในใจเลยว่าความสุขของพี่ก็คือเห็นคนมีความสุขแค่นั้นแหละค่ะ
โดยในส่วนของอำเภอโชคชัยเราเนี่ยเราจะเน้นหนักไปเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องความเป็นอยู่นะครับเพราะว่าจากการสำรวจ TP Map ต่างๆเนี่ยของเรามีปัญหาเรื่อง ความเป็นอยู่ที่ไม่เหมาะสมของพี่น้องประชาชนจำนวนมากนะฮะของเรามีถึง 195 หลังคาเรือนนะครับที่มีปัญหาเรื่องนี้เราใช้วิธีการให้ชุมชนเนี่ยช่วยเหลือตัวเองเป็นหลักโดยการนำทรัพยากรทั้งของหมู่บ้านของท้องถิ่นแล้วก็ทางวัดด้วยมาร่วมกันนะครับดูแลพี่น้องประชาชนที่มีสภาพบ้านที่มีความไม่มั่นคงแข็งแรงเนี่ยให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับโดยเราพวกเราภาครัฐเนี่ยเราก็เป็นตัวเสริมเขาขาดอะไรเราก็ช่วยเหลือเขานะฮะสำหรับเรื่องของการสร้างรายได้เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องมาวิเคราะห์อย่างละเอียดเพราะว่าคนบางคนเนี่ยสามารถพัฒนาได้ก็จริงแต่บางทีก็ มีปัญหาเรื่องอื่นๆด้วยเช่นเรื่องของการสุราทัศนคติที่ไม่อยากช่วยตัวเองอันนี้เราต้องใช้วิธีการหลากหลายนะฮะเราอาจจะให้คนที่เขามีปัญหาเนี่ย เราพาไปดูบ้านที่เขาทำสำเร็จเป็นตัวอย่างนะครับผมว่าสังคมเนี่ยจะเป็นตัวกล่อมเกลาให้คนหันมาช่วยตัวเองโดยใช้การรวมพลังกันของคนในพื้นที่เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า เราน่าจะทำได้นะครับแล้วก็น่าจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ให้มากที่สุดนะครับ
วันนี้เรามีความชัดเจนมีความพร้อมในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อมูลเรื่องขององค์กรเรื่องของภารกิจเรื่องของการบูรณาการ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเราเร่งรัดการดำเนินการอย่างจริงจัง แล้วก็มีการกำกับดูแลให้การทำงานเนี่ยเป็นไปอย่างจริงจัง แล้วก็ส่งถึงพี่น้องประชาชนเนี่ยผมคิดว่าภายในเดือนสิงหาคม 2565 เนี่ยน่าจะสามารถดำเนินการได้จบ แต่มาว่าหลายเรื่องที่จะต้องมีการดำเนินการในระยะยาวต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายได้ เรื่องของการสงเคราะห์ในระยะยาวก็จะต้องมีแผนแล้วก็ดำเนินการต่อเนื่องต่อไป แต่ในปีงบประมาณ 2565 เนี่ยผมคิดว่าเราสามารถดำเนินการแล้วเสร็จก่อนกำหนดระยะเวลาที่ทางกระทรวงมหาดไทยกำหนดภายในวันที่ 31 สิงหาคมด้วยศักยภาพ ของคนในพื้นที่ขององค์กรที่ร่วมกันปฏิบัติงาน ผมคิดว่าเราสามารถดำเนินการได้แล้วเสร็จครับ